รับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เดี๋ยวไปช่วยยกก่อนนะคะ เอฟ ซี
ไปไปช่วยยกช่วยยก
อ่ะแม่ทิน
ไม่ได้หรอกเราเพราะว่ามันเยอะแล้วเนาะ
ดีนะที่มาถึงก่อนนะ
อืมถึงก็จะช่วยยกเลยนะก็
บ้านเขียวออกไปนอนข้างนอกหมดเลยเจ๊
รีสอร์ท ไม่ได้แป๊บนึงไฟก็มา
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
อุ้ย
ก็ไปนะแบบตรงโน้นนะคะแล้วก็
เดี๋ยวกัปตันไปยกแล้ว
ใกล้แล้วนี่กัปตันนิดเดียวเอง เอาไปถ่ายไปยกไป
กัปตันไม่ช่วยยกดีกว่า
กัปตันไปช่วยยกดีกว่าเนาะ นิดเดียวเอง ลองดูช่วยกันนะ ดู
ยกทีละอันนี้ก่อน
อันนี้ก็เห็นไหมมีพื้นใหม่แล้วแม่ไทยบ้านโอ้โหดีใจสุดๆเลย
ใจสุดๆเลยได้เดิน
เอ อได้พื้นใหม่แล้วเดินสบาย
ส่งไปในบ้านไปไหนก็ดีใจ
เวลาเราเก็บกวาดนะเวลาเรากวาดมันก็สะอาด
กวาด ไม่ใช่กวด
เก็บกวาด
กวาดสะอาด
เก็บกวาด
เก็บกวาดเก็บกวาด
คนหามันก็จะ
นี่เนาะ ช่วยกันช่วยกันก็จะเสร็จแล้วนะ
เป็นแบบนี้แหละ พูดผิดพูดเพี้ยน
ขอบคุณเช่นกันจ้า
เก็บขวดแล้วเนี่ย
ยกดู
เขาว่า
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับผม
ก็
อยากได้ไม้แม่ถอยเอาไปหนึ่งไหมเนาะ
ถ้าเราไม่เอามาก็ไม่ได้แล้ว
นะคะตอนนี้ก็ลุงก็ ยกแบบนะคะขึ้นรถนะคะเพื่อที่จะเอาไปส่งร้านนะคะ
แต่ได้
ร้านที่ให้เช่าแบบนะคะ
เอาแบบไปคืนนะครับทุกท่าน
เก็บไวเร็วไวนะคะเพราะว่ามาถึงก่อน มาถึงลุงก็ไปเอาที่โน่นก่อนเลยเนาะ
ผมไปล้างมือแป๊บนึงนะครับรอตรงนี้ก่อนนะทีเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะครับ
เพราะเราอยากย้อมผมแต่ไม่มีไดร์ย้อมผม
เพราะว่า ข้าวก็เลย เอาก่อนเนาะ
แล้วขี่ของสองล้านแต่เดินไม่ได้เหรอ ที่มันไม่มี
มางัดนะคะเข้าไปก็มาถึงพอดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะนะช่วงที่ฝนตกนะก็ คุณลุงก็จะนำแบบไปส่งนะคะที่ร้าน วานอนนิวาสนะคะ ก็ห่างจากนี้ไปก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโล
ประมาณไม่กี่
ฝนก็ตกโปรยๆกันเลยทีเดียววันนี้น่าจะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
พาข้าววนไป
ไม่ได้ทำอะไรแล้ววันนี้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่า
รอรอว่า
งานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ก็เลย ไม่น่าจะไม่มีหรอกก็เลยรอให้คืนก่อนถ้ามียังไงก็เดี๋ยวเข้า
เออแต่ถ้า เทอีกนะคะก็คงไปเช่ามามาอีกนะคะอันนี้ไปส่งก่อน
น่าจะต้องปู่ขึ้นเสร็จ
เพราะว่าเวลาขนไปนะคะก็
เอ๊ะเขามีกำหนดการส่งแบบบ่
ต้องระมัดระวังในเรื่องการ
ใช่ไหมช่างมง
มี
ขน
มันมีกำหนดส่งแบบเนาะ
ค่ะเวลาเราไปเช่าเราจะถามเขาจะถามว่าเช่า
โอ้
ร่วงหล่นตามถนน
กี่วันอะไรประมาณนี้
โอ้ โอ้โอ้
อันตรายนะคะ
นะคะเขามีกำหนดเนาะ เอฟ ซี
ความเสียหาย
กำหนดที่เราไปส่งวัน
เออ
คือ
นั้นก็ยังเขาก็ยังบอกว่า
เออ
ผ่านเลยไปเนาะ
เออ
เลยไปก็เขาก็เพิ่มอีก
นะคะ จ้ะถ้าถ้าเลยวันก็จะเพิ่ม
เพิ่มเพราะว่า
เพิ่มอีกนะ เอฟ ซี เสียเงินอีก
เสียเงินอีก
อืม
เพราะว่าเราไปส่งวันนั้นไงเขาก็เอาบิลให้ดูแล้วเขาก็
ใช่เนาะเพราะวันนั้นเราไปส่งช้า นะก็พากันเคยไปส่งอยู่
สองวันเนาะวันนั้นสองวัน
เออ เขาก็เลยคิดเพิ่มอีก
คิดอีก
<laughs>
เลยไปส่งแล้วเนาะค่ะ ไปดำนาไปเอาแบบไปส่งนะคะเขาก็เลยบอกว่าเลยเวลาเลยเวลาไปสองวัน ก็เลยเห็นอยู่
อ่ะนะคะยังก็ฝนก็ยังตกต่อเนื่องนะเอฟซี
ต่อเนื่องแล้ววันนี้ฝน
วันนี้ก็คงจะ คงจะไม่ได้ทำอะไรมั้งวันนี้
นอนเงิน
<laughs> เพราะปาว่าอะไรนะ
นอนเงิน
นอนเวนนะ
นอนเวน
นอนเย็น
นอนเวน
นอนเย็น
หมายถึงนอนกลางวัน
กินข้าวเช้าแล้วก็นอนเอน
ก็นอน
นอนเพชรฮะ
กินข้าวเพลแล้วก็นอน
กินข้าวเพลแล้วก็นอนเวน
<laughs> เป็นไงพ่อไปนอนบ้านแอดชัย
ก็ได้ฝันเลยนะ <laughs> มัน
บอก
มันตื่นสถานที่เนาะ
จ้ะบรรยากาศดีบอ
ดีกาดีโอ้เหมาะเลยอยู่ตรงนั้น
โอ้ อืมเห็นบอกว่าอยู่ตรงหลังบ้านพักนางรำบอก
เดี๋ยว
หรือว่าอยู่ทางฝั่งไหนนี่ อยู่ทางฝั่งไหนอ่ะนี่บ่ฮู้เลยเด้
ฝั่ง
ลุงกินข้าวหรือเปล่า
คนละฝั่งกับบ้านนางรำ
อ๋อมันจะมีซอยสี่สี่แยกเนาะ
ซอยเล็กๆข้างศูนย์เด็ก ไม่ยัง
หรือว่าหรือว่าไม่ถึงไฟแดงไหม
ไม่ยังไม่ถึง
อ้าว
มันจะมีกำแพงกันของศูนย์เด็กเล็กครับ
เป็นกำแพง
แล้วเดี๋ยวลงตรงนั้นเลย
เราก็แบ่งอันนี้ไว้ให้แกงแบ่งแกงเห็ดไว้
แต่พูดมาก็มึนเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เออก็เมื่อวานนี้โห ไปดูเข้าไปปุ๊บเลื่อนไปปุ๊บโหคนเบิ้งพันหกเออบงยังวะ เขาบอกว่าแม่ออฟ
แบ่งแกงเห็ดไว้น้ำกันเนาะ
มาที่บ้านแอดชัยทำกับข้าว
ค่อยกินอิ่มแล้วไหน
คนดูพันหก โอ้โห
ลุงพ่อเนี่ยอิ่มแล้ว
ก็เลยบอกดูยังวะ
โอ้โหเกิด
เอาดูแกงเห็ดนั่นเลย
เกิดอะไรขึ้นครับพ่อเมื่อคืนคนดูไลฟ์สดพ่อเยอะมากเลย
เออเมื่อคืนนี้
เออนั่นแหละ
คนดูไลฟ์สด
แบ่งเห็ดมาก็
พ่อก็แปลกอยู่
พ่อเยอะมาก
ปกติก็แปดสิบร้อย
ตกใจ อืม
ขนลุกเลยไหมครับพ่อ
แม่ไทยบ้านได้ยินไหม
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยทีเดียวพ่ออ่านเม้นทันไหม
แม่จะไปไว้ไหน แม่จะเอาไปไว้ไหน
<laughs>
อ่านไม่ทัน
วันแม่ได้บ้านกับผมเด้อ
กะว่าจะเข้าไปทักทายเม้นมันยื่นเยอะ
นี่ทุกคนหันมาทาง
เออ
ไปทักตอนนั้นก็ไม่
นี้
อะไรอะไร
ลุงบอกว่าให้แบ่งแกงเห็ดไว้ให้ป้าแตนกับลุงด้วย แต่ระวังพ่อฟื้นกับกับใครนะพ่อ
เออ ฮะ
ฮันนี่
ยายฮันนี่กับยายฮันนี่ด้วย
ยายฮันนี่
แล้วเราจะเอาไว้ยังไง
เอาเมจิกเอาเมจิกมาเขียนไว้
เอาไว้นี่ ฝากไว้นี่
เอาเมจิกมาเขียนไว้
เอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าตู้เย็น
ฝากไว้ที่วังสะพุง
ห้ามกิน
วังสะพุงเลยเหรอพ่อ
ฝากไว้กับพ่อก็ได้แล้วแต่ฝากไว้
เอาเหรอ
อ่าลุง ลุงก็กำลังขึ้นไปส่งแล้วนะ เอฟ ซี
มันมีคนเอาลงด้วย
ลุง ลุงฝากนี้ถึงใครบางคน
อ่ะแม่ แม่ต้องรักษา
รักษาสุดขีดใช่ไหม
อ่ะ
แม่ต้องรักษา
รักษาสุดชีวิตนะ
สุดชีวิต
ป้าไทยบ้าน
ถ้าไปทางนี้ก็
ถ้าหายไป
อันนี้คือของลุงพลป้าแตน
ถ้าหายไปแม่ไทยบ้านรับผิดชอบ
เพราะว่ามันเคยมีประวัติมาแล้ว
เรา
เราเคยมีประวัติหายมาแล้ว
ลุงบอกว่าระวังพ่อฟื้นดี
วันนี้จะนั่งอยู่ตรงนี้
เออ
นั่นแหละได้ยินอยู่วันนั้นน่ะ
จะไม่ไปไหน
ไม่
กินหมด
ไม่ต้องห่วงพ่อมันไม่กินแกงเห็ดละโงก
เออ
เออพ่อนะไม่กินเพราะว่าแกแพ้แกไม่กิน
ไม่ ไม่
ๆแกแพ้เห็นแล้ว
ป้า
ขำๆกันไปนะ
เออ
ซีนะ
แม่ แม่มาต่อย ป้าบอกว่าแกงเห็ดที่ไหน ไม่เห็นมีเห็ดเลยอ่ะ
หนูก็มั่นใจเต็มที่เลยว่าหนูก็
เออ
เอาใส่ถ้วยไว้แล้ว
ป้าแกก็รอกินนะวันนั้น แกบอกว่าแกมาแกเปิดดูทุกซอกทุกมุมแล้ว
ไม่เห็น
ไม่เห็นแกงเห็ด
เห็ดล่องหน
พอถามไปลงในวังสะพุงพ่อฟื้นเรียบร้อย
<laughs> วันนี้
วันนี้แม่ทายบ้าน
จะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้
ต้องเป็นคนรับผิดชอบ
อ่าอ่านี่
จะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้
อ่า เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อเฝ้าเด้อ
จะนั่งอยู่อย่างนี้แหละไม่ไปไหนเลย
ใคร
เออ
วันนี้จะนั่งเฝ้าตู้เซฟตรงนี้ไว้
ยกออกมาแม่จะพูดว่าไง
อ่าเฝ้าไว้
อยากกิน
นี่คือตู้เซฟ
เห็ด
ไหนไหน ไหนไว้ในตู้ไหนอ่ะ อ่ะเดี๋ยว
ตู้นี้
เอฟ ซี เป็นพยานด้วย
เมื่อกี้นี้ลุงปืนเขาตำแจ่วไว้จะไปวางคู่กันเอ้ยไม่ได้เว้ยยังไงก็เอา
เออ เออ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูสิ
นี่ไง
นี่ค่ะ ตู้น้อยเรา
นี่ไง
อ่ะ ข้างล่างเด้อกับข้าวลุงนะคะ
นี่ ไอ้นี่ลุงปืนเขาตำไว้แจ่วก็เลยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ข้างล่าง
อ่านะคะนี่ค่ะ อยู่ข้างล่างเด้อแกงน่ะ จ้ะ แต่แกงหายไป
แล้วเราก็แบ่งไว้แล้ว ตรงนี้ก็จะมีแกงเห็ดอีก
เอาตรงนี้ใครจะกินก็กิน
ลุงยังไม่ได้กินลุงเอ่อ
<laughs>
ครั้งนี้
งานนี้
ต้องแบกไปส่ง
แม่ ระวังดีๆนะแม่นะ
นี่คือหน้าที่สำคัญ
รับ เออ
หน้าที่หลัก
ใช่
นั่งอยู่ตรงนี้
นั่งอยู่ตรงเนี้ย
จนกว่าลุงจะมากินข้าว
ใช่
นะคะถ้าหายไป
อืม
ถ้าหายไป <laughs> งานนี้มีฮา
งานนี้ก็มีเฮ
เออ
อะไรพ่อสบายใจแล้วตร้อมพบกับความฮาค่ะ
นี่ค่ะ เอฟ ซี ตรงนี้ก็แบ่งกับข้าวมากินแล้วนะ
อืมคือทำไมเป็นต่อเต่า
ไปใหม่
คะ อ่า อืม เพราะว่าตอนนั้นแบ่งแกงไว้แล้วให้ป้า
ใช่ใช่
เออ
เออ
อืม
เปลี่ยนก็ได้
โอ้บ้านนี้นะเอฟแบบขอบมุ่งเลยติ
เมียนายชื่ออะไรนะ
อ่ะ
บอก
ชื่ออะไรนะเมียนาย
อะไร อ๋อ เดจังกึม
เดี๋ยวจะกินสัตว์ตักใส่ดอก
มืออาชีพ
โยย่อยเลยนะเอาไว้ให้ลุงอะ
โยโอ โอ้
สองคนมาหู
ก็คนเบิ่งแหน่มืออาชีพก็คน
โอ้โหตาโต
ลาบพุง
เบิ่ง
ลาพุง
ไม่ได้เพื่อกินมันนี่นะแม่กินแม่เอานั้น
เอากินเอาเลยอันนี้ก็ถามว่าใครกินแกงเฮใครกินแกงเฮแม่นี่ก็นั่งใส่
<laughs>
แม่เริ่มนำพอ
โอเคนะ เอฟ ซี ก็เป็นความฮาเนาะ
เออขำๆกันนะขำๆ
แบบว่า คือไม่รู้
ใช่
จ้ะ ก็ไม่รู้ไม่ผิดนะ
เพราะว่ามันเป็นครัวตรงนี้เนาะคือว่าอืม
เอฟซี จ้ะแต่ตอนนี้คือรู้แล้วนะคะ
เออกินได้หมด <laughs>
จ้ะรู้แล้วก็เฝ้าเป็นรปภเฝ้ากับข้าว ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดี
เพราะว่าตรงจุดนู้นก็